วันนี้ก็คือจากคณะเทคโนโลยีการจัดการแล้วก็นายกอบต กรุงหยันนะคะนายกที่
ไม่ต้องใช้ นะครับผมก็มาในนามของคณะ เทคโนโลยีการจัดการมทรศรีวิชัยนะครับก็มี พัฒนาที่ที่สุดก็คือมหาวิทยาลัย นะครับที่เรา นะครับ ไอ้ข้าวมาช่วยเหลือนะครับพ่อแม่พี่น้องโดย โดย
ชื่อน้องแมวพี่แมวป้าแมวนะคะพัฒนากัญญาเศรษฐนะคะก็เป็นประธานของกลุ่มสมัยกลุ่มเกมตรงนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยว ก่อนอื่นนะคะก็วันนี้ต้องบอกว่า คือต้องขอตัวช่วยนะคะที่ว่าประกาศเกียรติคือว่าเราก็เราก็กลุ่มนะก็คือไม่ค่ะคิดว่าจะได้ ได้รับความอนุเคราะห์จาก อบตขยันเนี่ยค่ะเพราะว่าในการเกิดเกณฑ์ที่สิบสามสิบคนก็คือว่า
เราศรีวิชัยนะคะ วันนี้ที่ได้ในท่านผู้ใหญ่นะคะ
ใส่แยกอะ
ท่านผู้ใหญ่นะคะท่านอบต ท่านนักพัฒนะคะท่าน นักศึกษานะคะแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง ของ ตำบลกรุงหยันนะคะทุกท่าน นะคะก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับกลุ่มพริกแกง ของน้องแมวนะคะกลุ่มพริกแกง สัมมาชีพนะชื่อกลุ่มพริกแกงสัมมาชีพบ้านกรุงหยัน นะคะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะ เริ่มต้นจริงๆแล้วเนี่ยเกิดจาก โครงการสัมมาชีพนะคะ ทางพัฒนาชุมชนในที่ขออนุญาต แล้วข่าวข่าวไปอีกทีนะคะ เป็นงบประมาณที่กรมการพัฒนาชุมชนสนับสนุนนะคะเกี่ยวกับ สัมมาชีพก็คือมีมีเงินนิดเดียวนะคะ ให้กับทางหมู่บ้านรวมตัวกันที่พอเพียงนะคะ ให้ประชาชนในหมู่บ้านนะคะ คิดขึ้นมาว่าต้องการอะไรที่ประกอบอาชีพ
ว่าอยากจะลองทำ ก็เลย ลองทำแบบ ทำเล่นๆก็ว่าให้แบบลองลองดูแต่พอว่า ค่ายค่าย
ไม่รู้จะได้ไปคำนวณมีทุกทุกแม่ว่าปลาเราซื้อมาเท่าไหร่นะลำนึงเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าสมมติว่าแปดร้อยแปดร้อยแกะเป็นเนื้อ
ก็ไปตัดที่ร้านแล้วก็ตัดต่อ
คือคือเรื่องว่านี่คือน้อย เพราะว่า มันก็เลยว่าพักไม่
ค่ะ
อยู่ประมาณ
เรา
สามห้าเปอร์เซ็นต์นะไหม
เราต้อง เราต้องไป ยี่สิบเราต้อง ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ส้มอยู่ที่ใกล้อีกนะ นี่ ต้นทุนกระปุกนึงเท่าไหร่นะ
ไอ้นี่ไอ้นี่เท่าไหร่อะเปอร์เซ็นต์อะ
ลูกละหกบาท
อ๋อค่ะ
แต่ว่า ถึงมันไตปลาก็ซี่นี้ถึงมันแมงดาก็อีกซี่หนึ่ง
อ่า ซึ่งไม่ก็คือ
ปลาร้าก็อีกซี่หนึ่ง
คืออีกอย่างก็คือมันเป็นชื่อยี่ห้อเราซึ่งเรา ให้ติดไปนี่คืออะไรคืออะไร
อืม
ลูกค้ามันอ่านไม่เห็น
อ่าไม่เห็นใช่ไหม
แต่นี่ก็เขาก็บ่นว่าซี่เดียวกัน
อ๋อ
อ๋อ
คือนี่คือความต้องการก็คือเราก็ต้องใช้ฉลากที่ว่าอย่างเลยแต่ จะมีข้อมูลเดี๋ยวติ๊กติ๊ก
แต่ว่าถ้าว่าไม่งั้นก็ทำ
ก็คือ
ใช่ใช่ไม่งั้นทำไอ้นี้ให้ย่อย ทำไอ้นี้ให้ย่อยเพราะนั้นเพราะนั้นคือต้องดูว่าเราจะใส่แพ็กเกจอันไหนอยู่ที่มากที่สุด
ทำสติ๊กเกอร์ไอ้เยอะ
อ่า
ซึ่งพอมากที่สุดสมมติว่าใส่อันนี้ที่สุดเราก็เอาเส้นรอบวงอันนี้เลยที่เราทำให้ปิดเต็มนี้เลย
ลูกค้าเหมือนเมกาเดี๋ยวเขาไปตั้งค่ายบางทีก็บอกเขาไม่ได้อ่านนะถ้าว่าเป็นซี่ซี่เขาจะบอกไงว่า
อ๋อ
ไม่คือไม่คือคือเนี่ยคือเราเพื่อลดต้นทุนแล้วก็ง่ายในการทำครั้งต่อไปอะค่ะทำให้มันย่อยเลยซึ่งตัวหนังสือตรงนั้นอะเราก็ให้ย่อยเหมือนกันหรือว่าใช้ซี่เอาก็ได้
คือแต่มันคือต้นทุน
ซี่ว่าถ้าแบบมันเป็นสีเขียวแกงไตปลาสีแดงตรงนี้เป็นปุ่มนี้ก็เป็นไอ้นั่นก็ซึ่งเราก็ติ๊กติ๊กติ๊กคือมันง่ายกับเรา ไม่ใช่เราจะต้องคอยเลือกไอ้นี่สีนี่ไอ้นี่สีเขียวไอ้นั่นสีนี่แบบเนี้ยค่ะใช่แบบเนี้ยน่าจะง่ายว่าในความคิดนะคะ
เดี๋ยวจะลองเดี๋ยวจะทำให้ไง
ซึ่ง ซึ่งไม่ต้องอะไรนะไม่ต้องเที่ยวยิบไอ้นั่น
ค่ะ
ลองดูลองดูก็คือที่
ซี่นั่นไอ้นั่นซี่นี่อันเดียวซึ่งใช้วิธีการคิด
ทางมหาลัยจะทำให้ออกแบบให้มันโอเคไหม
ค่ะ
ถึงว่าอาจารย์ป่า ลองดู
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวสิเออเราออกแบบคิดแล้วก็มาให้เขา
อ่านั่นแหละ
ดูอีกทีหนึ่งในการไปด้วยกันนะ
อ่า
ซึ่งเพราะฉะนั้นคือไซส์นี้เราจะทำค่ายประจำต่อไปตลอดเวลาจะต้องมีเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ตัวนี้พอใช้ตัวนี้ปุ๊บไอเนี้ยวงกลมตรงเนี้ยมันก็จะมาแปะตรงนี้ได้พอดีเหมือนกัน
จะได้
ฉะนั้นก็คือคือเราจะต้องเอาตรงนี้เพื่อให้ทำมาได้ก็ได้ให้มันง่ายแล้วก็ลดต้นทุนมาที่สุดค่ะ ให้เราทำงานได้ง่าย
ก็คือเอาจากภาพแนวลักษณะเดิมนี่แหละแต่ว่าอาจจะ
ค่ะ
ใช้ข้อความ
อืมให้มันเยอะขึ้น
ใช้ใช้ซี่ไม่ต้องการเดี๋ยวได้ เป็นออกแบบ ให้เหลือแบบนี้
เนี่ยพอพอมันแผ่นใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะอ่าเขียนอะไรได้มากขึ้นแต่เรา
โยงนี่ก็ใจกันกับตัวว่านตัวพ่อ กับไฟปลา ในการที่
ไอ้พริกนี่ก็คือใช้ไปทางน้ำพันนี้ค่ะ
ค่ะ ไม่ขนาดนั้นเลย
นึกว่าน่าจะใส่ ผงปลา ใส่พริกนี่ใส่พริกนี่ใส่ผงปลากับพริกนี่ก่อน
ปลาใส่เครื่องปรุง
เพราะว่าเพราะว่าทำไมให้หนัก นี่คือการการที่ว่าพัดบ่อยๆตรงนี้บ่อยๆมันจะทำให้น้ำมันระเหยออกไปเร็วอะ
อ่า
ค่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีเครื่องกวนอากาศที่มันกวนตลอดเวลามันจะทำให้น้ำระเหยไป
สุดปังปังปังปรังปังปีสุดปังปังปังอย่าอาเรสุดปังปัง Pretty girls on my basic สุดปังปังทั้งสนามมึง look at me now. Hey yeah, yeah. สวยดูที่หูดูที่ตาดูทางหน้าสวย If you look I'm in หน้ากวางใจเป้าไม่ได้อวย
น้องนี่งามแต่งามว่างามใบงามเงางามปลาล่ำปลาเหลืองามหาปอตะเจ้าน้องกินข้าวกับไออย่างอย่างมางามอีแน่งามพิลิงามขนาดบ้าสามารถอีแอ
กระจอกกระจกบอกคอยแน่ไฟงามสุดในแดนนี้บังหน้าบังตากะใครแน่อยู่เดมันใช่อีลา follow your way
สวยแบบตุเยวาตานาเบะไอเกะเลยสุยลองพุ่งลายตุยอาริกาโต
จากใจจริงๆไม่จกตาดานุดูนาดานุภาฝากถึงคนที่ชอบมาจ้า
มาเองมาเองไม่พูดดีกว่า
สุดปังปัง
กำลังซีลกำลังสุญญากาศของมันมีขนาดกว่าแต่มันก็ได้อยู่อันนี้ซีลแบบไม่ได้ใช้สุญญากาศใช่ก็ได้อยู่ แต่ว่าอันเนี้ยโดยเฉพาะถุงพวกนี้การซึมผ่านของอากาศข้างนอกข้างในมันก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็คือจะไม่สูญญากาศมากเหมือนกับของเจ้าอื่นๆเออใช่
ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ เพราะว่าคนก็ซื้อกันแต่เราคิดในใจ แต่ว่าเดี๋ยวไว้จะไว้ทีหลังก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เราจะทำแกงกันก่อน
ไผ่หวาน ต้มหรือไม่ต้มก็ได้เหลียวเต๋ นี่เก็บมาจาก สวนเลย
ตอนตอนมันอยู่หน้าบ้านเดี๋ยว
อ่าตอนอยู่หน้าบ้าน เออ หั่นฟอยใส่ใส่แกง
แกงของแกงคั่ว
อ่า
ไม่มีพริกแห้งสักนิดนะ พริกแห้งพริกนี้
ชาวชาวทำเลยเลยไหม
อยากได้แบบไม่หมูเราอ่ะ
สว่าง
สว่างดีกว่า
ตัวหนังสือมันจะได้ชัด
นี่สว่างนี่นะ
ตัวหนังสือ
สว่างนี้เลยไหมหรือว่า
การใช้เครื่องชั่งดิจิตอล นะคะ เออต้องดูต้องดู เออให้ของให้ของ
อาจจะผลิตมันพันนูพันนีอะไรประมาณนี้
อย่าทำเรื่อยๆอย่าทำเรื่อยๆเราคิดว่ากำไรแหละน่าจะกำไรน่าจะกำไรแต่ความจริงมันจะ
มันหายไปตามอากาศ
พอจุดเราจะรู้ว่า
จะภาวะ
เราก็จะตักในข้าว
อ่า
ซึ่งเราไปค่าย
อ๋อ ราคาราคา ก็ลองดู ถ้าถ้าขาย ไม่ลองไม่รู้ แต่ว่าขายดูว่าได้ ไม่ลอง เขาจะทำเป็น อืม ไม่มีตลาด
ทำทำคนต้นทุนแล้วเนี่ยมีมีมีการคิดไหมมีมีกำไรไหม
ปกติการต้องต้องยี่สิบบาทอยู่แล้ว
ซึ่งซึ่งมีคำนวณไม่ว่ายี่สิบบาทเนี่ยมีได้กำไรกี่บาท
อ๋อ
มีเคยลองคำนวณไหมหรือว่า
ไม่ไม่ได้คำนวณแต่ละชิ้นแต่ว่า
เอาเอาเอาไปปริมาณมากๆก็ก็ยังคิดว่ามีกำไรอยู่
ได้ ได้เหมือนราคาหนึ่ง เราลงทุนแค่นี้เราได้แค่นี้
แต่กี่กองเลย
ประชาสัมพันธ์ของตนเองก็ขายได้อยู่ใช่ไหมคะ วัน กี่ร้อยกล่องคะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมจากที่เราโพสแต่ละครั้งแต่ละครั้ง
ค่ะ
ก็ได้อยู่
ได้อยู่แต่ว่าช่วงไหนว่า ไม่ไหวเลยคือไป
เห็นว่าผมพูดเด็กขึ้นนี่ไม่ใช่หรอเด็กขึ้นอะไรก็
เออ อยู่อยู่ที่อยู่ที่แรกเราด้วยนะเออบอกว่าสินค้าอย่างว่าเลยนะใช่ทำมือปีเลยนะเออทำมือทำมือวันนี้สักนิดใช้เวลาทีหนึ่งสามสี่ชั่วโมง
ทำมือ
ค่ะ
เออ
อืม
คือถ้าถ้ามีอย.เนี่ยมันมันไปขึ้นห้างมันจะมันจะโอเค โอเคขึ้น
เราแค่ทดลองตลาดเราแค่ทดลองตลาดว่าได้ไหม ก็คือมันต้องลองก่อนเนี่ย
เราจะ
ต้องต้องถามท่านประธานนะมีโครงการที่ว่าจะขออยขอโอทบขออะไรเป็นระดับระดับไหมคะวางแผนไว้ไหม
วางแผนไว้เป็นระดับอยไว้ก่อนเพราะว่า
อ่า
ที่สถานที่
อ่า
สถานที่ของพี่ใช้ได้แล้วนะแต่ว่าไปปรับปรุงเรียบร้อยมันเป็นอาคารปิดอยู่แล้วแล้วพี่ก็ปรับปรุงว่าให้มันมีเป็นลานหิน ลานหินข้างตรงนี้แล้วก็ ตัดแต่งวัตถุดิบส่งส่งไปเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็ไปเปิดเป็นท้ายวงเป็นตู้วงกลมก็ได้ ก็เป็นเครื่องอบแล้วก็ออกมาเป็นบรรจุเขาบรรจุก็น่าจะได้มันเป็นอาคารมันปิดอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าทำเป็นโรงงานพริกแกงแล้วอาจจะใช้ประโยชน์อย่างอื่นไม่ได้
คือพอดีห้างสามไทยมันเป็นห้างท้องถิ่นไง อ่าเพราะฉะนั้นถึงไม่มีอยเขาก็รับขายผลงานว่าที่เรียนไปนี่เป็นยังไงบ้าง
ไม่การได้ตั้งเรานะคะ
อ้าวเราต้องสอนกัน
ค่ะ อ่า เรียนท่านอะไรนะ ว่าที่นายกใช่ไหมไม่ใช่นะคะ
น้องแบงค์น้องแบงค์
อ่าค่ะนะคะ
คณะรัฐรัตนบุรี
อ่านะคะเรียนน้องธนพัฒน์รัตนบุรีนะคะแล้วก็ อาจารย์ภูมิทรัพย์นะคะแล้วก็ ทุกคนนะคะที่ที่เข้าร่วมในโครงการ ยู ทู ที วันนี้นะคะ หลังจากที่มาวันนั้นเนาะนะคะ คือคือถ้าดูด้วยศักยภาพแล้วเนี่ยนะคะก็เขาก็มีการจัดทำที่ดีเนาะนะคะแต่ว่าด้วยด้วยสมาชิกเนาะนะคะสมาชิกอย่างเงี้ยบางครั้งอาจจะอาจจะรู้แค่ว่าเอ๊ะพี่แมวบอกว่าต้นทุนอันนี้เท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นวันนั้นเนี่ยนะคะก็คือแต่ละคนที่เข้าร่วมเนี่ยนะคะก็จะได้รู้ว่า ในการทำเครื่องแกงห้าสิบใช่ไหมคะ หมายความว่าถัวเฉลี่ยค่ะบางบางอย่างก็คือมันจะจะจะอัพสูงมากต้นทุนอย่างเงี้ยแต่บางอย่างคือมันน้อยดังนั้นเนี่ยวิธีการก็คือเขาจะถัวเฉลี่ยก็ประมาณร้อยห้าสิบหมายความว่าเอากระเป๋าอันโน้นมาเจือปนกระเป๋าใบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ คือผมว่าผู้บริโภครับได้ถ้าเกิดเครื่องแกงเครื่องแกงคั่วแกงที่มันเผ็ดจัดเพราะเราเพิ่มปริมาณพริกไทยดำเข้าไปเนี่ยราคามันจะสูงกว่าเครื่องแกงส้มเครื่องแกงส้มเราอาจจะตั้งราคาไว้ร้อยห้าสิบแต่เครื่องแกงคั่วอาจจะไปที่ร้อยแปดสิบได้ ก็คือมันจะไม่ต้องแบกโหลดมากในในในมุมมองผมนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในเมื่อราคามัน
อะไรนะอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะอัพตรงนั้นได้นะคะอัพได้นะคะแล้วก็ถ้าจะ ซื้อตัววัตถุดิบบางอย่างนะคะที่ณช่วงนั้นรา
<laughs> ตบรายวันนะครับ ผมจะมาพูดเรื่องประชาธิปไตยนะครับ เพราะว่ากกตคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาได้มาร่วมมือกับโอวนะครับก็ให้เรามาถ่ายทอดความรู้ที่เราได้จากการไปเรียนออนไลน์มานะครับ มาให้ที่ที่การได้รู้ว่า ประชาธิปไตยการเมืองและก็รัฐธรรมนูญนะมันเกี่ยวข้องกับเรายังไง ก่อนอื่นนะครับผมขอพูดเรื่องการเมือง ทุกคนว่าการเมืองนี้มันอยู่ไกลตัวเราหรืออยู่ไกลตัวเราครับ
ไกลกับไกล
ใช่ครับ การเมืองนะครับตั้งแต่เราตื่นขึ้นมาจนถึงเราตาย ตั้งแต่เราเกิดจนถึงเราตายการเมืองมันเกี่ยวข้องกับเราหมดครับ พระ พระอา พระนี่นะครับ เกี่ยวข้องกับการเมืองมากเลยที่ผมอยากบอกทุกคนอาจจะ ทุกคนอาจจะไม่ว่าพระไม่เกี่ยวการเมืองใช่ไหม
ใต้ใต้เนี่ยไหมที่อันนี้
สมมตินะ ผมอยากอายุเจ็ดปีผมไม่อยากไปกินทหารใช่ไหม
ตัด มันแบบติดเลยนุ้ยเหรอ ไม่กลองนี่มันไม่ติด
ผมไปบวชอ่าไปบวชคิดว่าเป็นพระเป็นพระแล้วผมไม่ไปกินทหารไงใช่ไหม
อ๋อได้ค่ะไอ้นี่ใช่ไหมเออนี่กลองนี่มันไม่ติด
แล้ว
เส้นช่วยดิ
ถามว่าต้องไปกินไหมพระนี่ไปบวชต้องไปกินแต่พระอาจจะไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ว่า
พี่ช่วย
ถ้าไปกินทหารก็เกี่ยวข้องกับการเมืองไหมครับเพราะว่าการเมืองก็คือเกี่ยว
ที่ว่ามีคอร์รัปชันไหม
อย่างคอร์รัปชันไหมคือวันนี้มันมีองค์กร
ไม่ มันไม่มีข้อมูลจัดแต่ว่าถ้ามาความคิดของเราคิดว่ามีคอร์รัปชันไหม
ซึ่งการเลือกตั้งกันเป็นที่นะนั่นคืออำนาจของประชาชนเป็นสิทธิของประชาชนที่จำเป็นต้องใช้นะครับ ซึ่ง มีคนเรียกว่าประมาณ เราเรื่องเหลือเราได้เราเรื่องเหลือตรงนี้ อันนั้นก็เป็นวิธีคิดเราเหมือนกันเป็นรัฐจริงๆคือ
ถ้าให้เขารู้จักคำว่าประชาธิปไตยก็คือการเลือกหัวหน้า หัวหน้าเวรหัวหน้าประจำชั้น หัวหน้าเก็บจานหัวหน้าเก็บรองเท้าเราก็เริ่มต้นจากสิ่งที่เป็นสิ่งเล็กๆหัวหน้าของเขาก็คือคนที่เก่งที่สุดณตอนนั้นณวันนั้น แล้วก็ในส่วนรวมจากอนุบาลปหนึ่งปสองแล้วก็มาถึงโดยส่วนรวมที่ปหกหรือว่าพี่
นะคะหรือว่ามีถั่วเหลืองราวสตรอเบอรี่เหลืองราวนะคะใครถ้าเราขยันในการที่จะ จะมา ซึ่งที่ว่า เขาซึ่งก็ควรจะเรียกสังเกตได้ว่าฝนเฉยๆถ้าเรากินไปเนี่ย จะมีคนมามาไล่นอนแต่ถ้าวันไหนฝนตกอัดเนี่ย จะมีมากขึ้น นะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะพัฒนาไปมากกว่านั้นก็คือจะ